ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ติดตามรายการ มุมการเมือง รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน
นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ปราศรัยพบปะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ในโอกาสแต่งตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัดปัตตานี เขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดปัตตานี
หนึ่ง เรามีจุดยืนในการที่จะ เรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ ที่ผมได้ตัดสินใจนะครับจากผมเป็น นายกอบจ.อยู่นะครับที่พัทลุง กับที่ปัตตานีนายกเศรษฐ์อัญยุพีเนี่ยก็ผมสนิทกันเป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับ แต่ผมทำหน้าที่ตัวแทนพรรคการเมืองของรวมไทยสร้างชาติ เพราะเห็นว่าพรรคนี้นะครับเรามีจุดยืน ในเรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ ประการที่สอง เราจะแก้ปัญหาที่ทำกิน นะครับอย่างที่ว่าที่สสเกียรตินะครับหรือท่านศิรวัฒน์โชตินะครับได้พูดไปแล้วนั้นว่า เรามีนโยบาย ดูแลที่ทำกินเนี่ยพี่น้องประชาชนโดยการแก้ปัญหาเรื่องของกฎหมาย ที่มันซับซ้อนกันอยู่นะครับมาเป็นเวลายาว ซึ่งท่านวีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคท่านเคยเป็นผู้พิพากษา และ ท่านก็ขณะนี้เนี่ยเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับ สิ่งสำคัญท่านก็ที่ผ่านมาก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม เราคิดกันว่านโยบายของพรรคนะครับ เราต้องแก้ปัญหาต้องมองเห็นถึงความลำบากของพี่น้องประชาชน ขณะนี้ที่ทำกินมีปัญหาทั่วประเทศทุกจังหวัด นะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมได้ตัดสินใจมา อีกประการหนึ่งครับประการที่สาม นะครับ เรามองเห็นวันนี้เนี่ย ผู้คน ทุกจังหวัดนะครับ มีความเดือดร้อน เรื่อง ของปากท้องพี่น้องประชาชน ที่เรื่องของปากท้องประชาชนวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่ากลุ่มผู้สูงอายุก็ดี นะครับกลุ่มวัยทำงานก็ดี นะครับกลุ่มเยาวชนก็ดี มีปัญหาทุกกลุ่ม นะครับมีจะมากจะน้อยอย่างไรอยู่ที่พื้นที่แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน โดยวันนี้เราได้คิดนโยบายเรื่องกองทุนเงินฉอฉอ เงินฉุกเฉิน นะครับ ให้กับกลุ่ม เหล่านี้ไม่ว่าสวัสดิการ แห่งรัฐสวัสดิการคนจนนะครับ ของสวัสดิการของผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็สวัสดิการอสม.นะครับ เรา หาแหล่งทุนนะครับ จากแบงก์ต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อรองรับผู้คนเหล่านี้โดยเฉพาะที่ใช้ว่าจอชเนี่ยคือเงินฉุกเฉิน ที่เราเจอปัญหาไปเจ็บไข้ไม่สบายเรามีปัญหาเงินที่ต้องใช้เร่งด่วนนะครับ เราไปกำหนดให้ทุกคนนะครับผู้มีสิทธิ์ถือบัตรนี้อยู่สามารถกู้เงินฉุกเฉินได้ทุกคน นะครับ นี่คือ สิ่งที่คิดอยู่ และสิ่งสุดท้ายนี่ความเสมอภาคนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเราต้องการความเสมอภาค ของสังคมไทย วันนี้ทำยังไงทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข นะครับ อยู่แบบพี่แบบน้องนะครับแบบที่ช่วยเหลือให้โอกาสกับผู้อื่น นะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดเรื่องนโยบายนะครับวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าหลังจากที่ ลุงตู่นะครับ ท่าน นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา ว่าลุงตู่เนี่ยนะครับได้มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งท่านก็ได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ ตามข่าวที่พี่น้องได้เห็นแล้วนั้นว่า วันนี้นะครับลุงตู่ก็พร้อมมายืนกับพวกเรา แล้วลุงตู่ยังกลับฝากความคิดถึงพี่น้องปัตตานีนะครับว่า ใน สถานการณ์ข้างหน้าเกิดจังหวัดปัตตานีเรียนเชิญท่านมาร่วมงานนะครับมาเปิดงานอย่างไรเนี่ยท่านก็จะพยายามหาเวลา มาพบปะนะครับกับพวกเรา แต่สิ่งสำคัญหลังจากยุบสภาแล้ว นะครับ หลังจากยุบสภาแล้วเนี่ยท่านก็ลงพื้นที่มาหาเสียงนะครับในจังหวัดปัตตานีอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านได้บอกกล่าวนะครับกับกรรมการบริหารพรรค ที่ได้พูดคุยกันอยู่ นะครับ หลังจากนั้นพี่น้องครับ ผมขอให้ พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ได้มาร่วม ทางเดินทางด้วยกันกับรวมไทยสร้างชาติ นะครับ ผมบอกเลยว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเรา เป็นพรรคที่รวม คนทุกกลุ่มทุกอาชีพ ทุกสี นะครับมาอยู่ด้วยกัน เราจะไม่มีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน สีต่างๆก็คือเรารวมคนไทย นะครับ เพื่อต้องการเห็นว่าวันนี้บ้านเมืองของเราบอบช้ำมามาก นะครับ ถ้าเรายังแยกสีกันอยู่ยังแยกศาสนากันอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ปัญหาเกิดขึ้น ไม่รู้จบ นะครับ เลยแนวคิดพรรครวมไทยสร้างชาติเราบอกว่าเรารวมคนไทยทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกสี นะครับ วันนี้พี่น้องจะเห็นนะครับไปทางอีสานพี่น้องใส่เสื้อแดง โลโก้พรรคนะครับ เป็นสีธงชาติ นะครับวันนี้มันก็มีอยู่สีน้ำเงินที่ออกทีวีอยู่ครับสีน้ำเงิน นะครับเป็นสีของ พรรคเรา นะครับ
แทนพรรคแล้วจะต้องมีสมาชิก
มีสีเหลือง นะครับ
เป็นองค์ประชุมที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ณที่ประชุม
พี่น้องก็เห็นตามทีวีที่ว่าแต่ละจังหวัดที่ไปมาแล้ว
เมื่อเลือกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด
ใครสีไหนแล้วแต่ แต่มีโลโก้พรรคเราอยู่ทุ
โดยให้เลือก ไปทีละลำดับนะครับ
กจังหวัดนะครับ
3
ก็เลยนำเรียนพี่น้องทราบว่าวันนี้
จะดำเนินการ เลือกตั้งให้สมาชิกที่เป็นองค์ประชุม
เรา อยากให้พี่น้องคนไทยทั้งหมดนะครับ ทุกศาสนา
จำนวน 221 คนณที่อยู่ที่นี่นะครับยกมือค้างไว้
ทุกอาชีพ นะครับ
รอจนกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนและสมาชิกพรรค
เราอยู่ด้วยความสันติสุขด้วยความสุขและร่มเย็น
นับคะแนนเสียงจนครบ
ที่เราอยู่ด้วยกัน
จึงเอามือลงได้นะครับ
ขอให้พวกเราอย่าไปแยกนะครับ เรื่องอาชีพ เรื่องเสื้อ ของแต่ละสี ขอยังไงคือเราหัวใจ รวมใจสร้างชาตินะครับ นี่คือสิ่งที่ขอฝากพี่น้องในวันนี้นะครับแล้วก็โอกาสหน้านะครับ ผมเองก็ต้องมาพบปะกับพี่น้อง ชาว จังหวัดปัตตานีนะครับทุกเขตนะครับ คงพบกับเวทีใหญ่นะครับ ซึ่งจะได้พบกับหลายๆท่านที่ลงมา ผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ ผมเรียนพี่น้องทราบว่าการเลือกตั้งที่จะถึงข้างหน้ายังไม่กี่เดือนนี้นะครับทุกพรรคก็ลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชนเป็นการนำเสนอของพรรค แต่ละพรรคไม่เหมือนกัน นะครับแต่อยากให้พี่น้องที่มาในวันนี้แล้วได้กลับไปบอก พรรคพวกทางบ้านญาติพี่น้องทุกๆคนว่า เราพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ จะมาพบปะกับพี่น้องอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากมีการยุบสภา นะครับนี่คือสิ่งที่นำเรียนให้ทุกคนได้ทราบนะครับ แล้วก็นะครับ ขอฝากนะครับวันนี้ตั้งเขต 1 เขต 2ว่าที่ผู้สมัครทั้งสองท่าน จริงๆเขต 3 เขต 4นะครับก็มีตัวผู้สมัครแล้วแต่วันนี้ไม่ได้มานะครับ ก็เลยขอฝากว่า ให้ทุกคนนะครับที่มาแล้วช่วยเป็นกระบอกเสียง นะครับ ถ้าอยากให้พรรครวมไทยสร้างชาติอยากให้ลุงตู่มาเป็นนายกสมัยหน้าต่อนะครับขอให้โปรดเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติ หลังจากเสร็จภารกิจวันนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณมากครับสวัสดีครับ